สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อ อ้าว เอาโตเอากันย่างแล้วเด้อ <laughs> วัน ช่างไฟก็มาเต็มอยู่หลังบ้านพี่น้อง ถ่ากินข้าว บ่าวเต้ยังไปซื้อลาบแล้วเนาะ กะเงินเพิ่นนะพี่น้อง เงินเพิ่นเอาให้ไปซื้อลาบของเพิ่นเนาะ อ้นก็แกงผักใส่กับกระดูกหมูนั่นแหละ สิตักสู่เพิ่นกินกัน แกงจากเต็มหม้อ ย่างแล้วเด้อหลานเจ้า ฮะ ฮะ ย่างแล้วเด้อ ย่างแล้ว ย่างแล้ว ส้งก็บ่ได้นุ่งให้พี่น้อง เมื่อกี้นี่เพิ่นขี้ก็เลยอันแก้ส้งออก ใส่แต่แพมเพิร์สให้ ส้งเพิ่นบ่ได้นุ่งให้ อย่ามันบ่เจ็บ มันบ่ฮู้ดอก ย่างอะ ปะ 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 บอล ปะ ปะ เฮาไป ปะ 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 ย่าง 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 ย่างพี่น้อง ป้า ย่างหลายก้าวแล้ว
ไวเข้า ไวเข้า
เออ ไวเข้า ไวเข้า ย่าง มา มาแม่ ปะ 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 ย่าง ดูด <laughs> ท่อ น่ะ น่ะ คือคนขี้เหล้าแต่เว้ย ย่างเลยเว้ย เฮ้ย คือคนขี้เหล้าแต่ว่า คือคนขี้เหล้าแต่ว่า เออย่างเป็นลงเสียง ลงเสียง ลงเสียง ลงเสียงแต่เว้ย ย่างคือผู้เฒ่าย่าง ยัง ยัง ช่างอุ้ยพี่น้อง ช่างไฟ ถ่ากินข้าว บ่าวเต้ก็ยังไปซื้อของกินยังบ่มาอยู่ 40 นาทีแล้วบ่าวเต้ไป ลาวขับรถบ่ได้ไวใด ลาวค่อยไป ลาวว่าลาวเซฟลาว ลาวว่า ข้อยต้องเซฟตัวเองนะ สิฟ้าวสิพังทำไดข้อยก็ต้องค่อยไป ลาวเว้า ທາງນີ້ຫິວເຂົ້າ ຖ້າບ່າວເຕ້ພີ່ນ້ອງ. ຄັນເວົ້າເລື່ອງໄປນີ້ ມາ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆໄປທີໜຶ່ງ. ຈ໊ະເອ ຈ໊ະເອ ຢູ່ກັບອ້າຍ ເບິ່ງນ້ອງລູກເດີ. ຕອນໃດພໍ່ມາແມ່ກໍຊິໄປແຕ່ງກັບເຂົ້າກັບນ້ຳ ແຕ່ງກັບເຂົ້າກັບນ້ຳກັບພີ່ນ້ອງ. ຈ໊ະເອ ຫຼິ້ນນຳອ້າຍ ລະວັງຫົວນ້ອງຫງາຍຫັ້ນແຫຼະ. ຢ່າເຮັດລູກ. ອາເລັກ ອັນນີ້ກໍໃສ່ລາວຕາກ ອັນລາວເຄື່ອງລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ເຄື່ອງຫຼາຍແລ້ວມັນກໍຫັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫັນມາທາງນອກ ກິນໄໝເຮີ້ຍ ກິນໜັງນຳໝູ.
ເຕະ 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 ເອົາໄປ ໄປ ໄປ.
ເອົານ້ອງເດີລູກເດີ ເອົານ້ອງເດີ.
ມາເດີ ມາເດີ.
ດື້ຂະໜາດເລີຍ.
ແຊບບໍ່?
ໃຄແຕ່ພໍ່ເພິ່ນມ້ຽນລະເຮືອນຊານ.
ແຊບ. ຄົນເຊໂນຫຼືເປົ່າ? ຜູ້ບ່າວກັນ.
ປ້າ ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວເຫີມເນາະ. ຫົວໂຕະນະແຮງເຫີມຄັກພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຫົວໂຕະ ຫົວໂຕະນະ. ມາ ມາລົງມາ.
ຢູ່ນີ້ຍັງຂາຍລາບແຖວນ້ຳຕົ້ມນະ ແຖວເຊໂນ.
ເອີ ຢູ່ສະຫວັນນະຂາຍລາບແບບນ້ຳຕົ້ມຕ່າງຫາກ ລາບຕ່າງຫາກ.
ສະຫວັນກໍຊື້ເອົາ
ຊຸດລະ 50 ເຫຼືອ?
ເອີ 50.
ຢູ່ທີ່ຊຸດ 50 ໄດ້ນ້ຳຕົ້ມພ້ອມໄດ້ເລີຍ.
ເອີ ມີໝາກນະ.
นี่ของแซ่บ เกลืออ่อน
ยังไม่ได้เฮ็ดยาวๆเลย
เกลือ
ที่ขาด
ตั้งเลย เกลือ
ไม่ใส่
ก่อนยังอันเห็นถูกอ่ะนะ
ไปเลย
กูหนึ่งเลย
โอ้เมื่อแล้ว
แล้วเมื่อบ่ เออ
แล้วก็หมดคน
ปัจจุบันมาทางไหนกัน
แล้วแล้วคนน่ะ
อืม บ่ได้เนาะผ่านดินอะไรบ่ได้เนาะ
ของดินเขา อย่างนี้ของดิน
มันอยู่แต่เทิงเนาะเขาบอกกัน
แล้วเขาใส่ไข่มันเขาร้าย ใส่บอกเขาอันเดียวกัน เออเขา
เข้าเดียวกันเลย บ่แม่นเขาเว้นอ้นเขานี่เขา บักซื่นบ่
เนี่ยนะเขา
เขาไม่ เดี๋ยวนี้โลกถึงครับที่หาพันหนึ่งเขาใหม่ แล้วเขาใหม่ ข้างขึ้นมาแล้วข้างขึ้นเลยที่แล้ว พันมา เหมือนกันเหรอ ครับ
อ๋อ
ถั่ว
คนมันมีคนหูตัว
ถั่วไห่
เออเออเออตบ อ๋อ เออ
ดองหลายๆนะทางมา
อย่าดื้อนะ
เมื่อดีเมื่องามอะไร
อย่า อย่ามา
ต้องตุ้ยเด้เตะบาน
ที่ตัวจ้ะ
มืดมืด
นะมันก็ตุ้ยเตะบาน
เขาไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ตุ้ยเตะบาน
เออตัว
บอลนะบอกเลยบอล
เสียนะเออมากระทาเอาเมียเนาะ
บอล
ส่วนธนาคารใช่ไหม
ไม่ยังเกี้ยนะคือยายสะอยู่ค่ะ
เดี๋ยวตัวเสือ
จะเจอได้ กินเลยนะ เดี๋ยว
ร้านเดียวกัน
หืมหืมหืม
บอลเล็กกบทำจาน
หืม
เออมีอะไรโปรแกรมจาน
กระหาลากก็จะมองกันเลย
เออหมายว่า ไปตั้งช่วยนะ
ตอนแรกเขาก็มีงานนี้เขาก็กินเลยเขา
ตำรวจหาแล้วมาตั้งช่วยอย่างเวทีเก่า ไปงานดอง
ตำรวจก็ตั้งมาตั้งอยู่เนาะ
มันดื้อ
เขาอาศัยกินข้าวนะ
งานดองอะไร
บ่ให้ลาบนะ
เดี๋ยวตำรวจไปตั้งอะไรเขางานดองเมื่อแม่เดี๋ยวเขา
ไม่การเลยวะ
อืม
ยามนี่พออยู่บ่มีไผครับบัดยามฮ้อนโอ้แต่โน่นนี่ฮ้อนเลยนะ
อืม
ไฟบ่พออยู่ ลำบาก
เลือกเขาพอยกเอาได้
เอาเจ็บไป ต้องเห็ดอย่างนี้อะไร เจ็บ เอาเจ็บ เจ็บจังหวะ เจ็บไป
อืม
แน่
ดื้อแห้งเลย
เห็นบ่
ดื้อไม่เคยถอด เอาพี่น้อง ป้าเพิ่นกินข้าวแล้วแล้วก็ให้เพิ่นนั่นเอาเลือดเป็ดเลือดหยังให้เพิ่นก็สิออกไป เฮ็ดเวียกของเพิ่นน่ะให้มันแล้วเด้อพี่น้องเออก็คั่วเป็ดซะก่อน จั่งสิอาบน้ำอาบใน ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็พ้อกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องบาย เอาโต้กันนอนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาโต้ก็มานอนนะนี่นี่ มันนอนนะนี่นอนกินนมนะนี่